สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารายงานเกี่ยวกับเรื่องขิงนะคะ ว่าสำหรับผู้ที่เป็นโรคความดันสูงเนี่ย สามารถจะกินได้ไหมนะคะ ก็ มีรายงานจากผู้เชี่ยวชาญว่าการกินขิงเนี่ย สามารถกระตุ้นเลือดลม แต่เดี๋ยวยังไงมาฟังกันนะคะ ว่า ช่วย ในเรื่อง สำหรับผู้ที่เป็น โรคความดัน โลหิตสูงหรือไม่ ขิงเนี่ยช่วยในเรื่องการกระตุ้นเลือดลมนะคะ การหมุน ไหลเวียนของเลือด แล้วก็การหมุนไหลเวียนของ หัวใจ นะคะ จากเท่าที่ผู้วิจัยหรือผู้เชี่ยวชาญเนี่ยได้ หรือว่ามีคำถามจาก แพทย์ทั้งหลายเนี่ย คนไข้ หลายคน ที่ชอบ ใช้ ดื่มขิงเป็นประจำหรือว่าชอบขิงเนี่ยนะคะ โดยคนไข้ที่เป็น โรคความดันสูง ก็ปรากฏว่า ยังไม่มี ที่ปรากฏชัดแน่นอน ว่า ขิงเนี่ยช่วยในเรื่องลดความดัน สูงได้หรือไม่ อันนี้เป็นในตามหลักวิชาการหรือการ วิจัยหรือผู้เชี่ยวชาญ โดยเฉพาะอย่างผู้เชี่ยวชาญด้านอาหาร ของทางประเทศเยอรมนีนะคะ แต่เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าจากของทางฝั่งประเทศไทย ซึ่งเกี่ยวกับพวกธาตุทั้งหลาย โดยเฉพาะขิงเนี่ย ว่าจะเหมาะไหมสำหรับผู้ที่เป็นโรคความดันสูง เดี๋ยวเรามาติดตามกันฟังกันนะคะ ได้มีคำเตือนหรือคำแนะนำจาก Mediciner ก็คือผู้เชี่ยวชาญเรื่อง ยา นะคะ ก็ บอกว่าได้แนะนำกับผู้ที่ชื่นชอบขิงว่า ผู้ที่เป็นความดันสูงเนี่ยหลังจากก็จะมีผลกระทบ ได้บ้างสำหรับความดันสูงในช่วงแรก แต่หลังจาก นั้นแล้ว ก็ ความดันก็จะเป็นปกติ แล้วก็ ความดัน สูงก็สามารถที่จะลดลงได้ แต่ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ กับเหล่าแพทย์และผู้เชี่ยวชาญทั้งหลาย ซึ่ง ผู้ที่เป็นความดันสูงทั้งหลายเนี่ยคือคนไข้ที่เป็นความดันสูงทั้งหลาย แล้วก็ชื่นชอบขิงเขาก็ได้ทำการทดลองกัน แล้ว เขาได้บอกว่าเรื่องขิงเนี่ย ก็สามารถทำให้ ความดัน ได้ลดต่ำลง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายก็ยังไม่ยืนยันเป็นที่แน่นอน ถ้าจะให้ถาม จาก พี่นกนะคะก็จะตอบว่า ถ้ายังไงก็ให้สอบถามคุณหมอหรือว่าถ้า คนไข้หรือว่าผู้ป่วยที่มีความดันสูงเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้วก็หลังจากที่ดื่มชาขิงก็ลอง ดื่มดูอาจจะสักวันละแก้ว แล้วหลังจากดื่มชาขิงไปได้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงแล้วก็ลองมา วัดความดันจากเครื่องวัดความดัน แล้วก็จดบันทึกดูว่าความดัน ของผู้ฟังทั้งหลายลดต่ำลงหรือไม่แต่เดี๋ยวยังไงมาฟังกันต่อนะคะสำหรับ ขิง กับผู้ที่มีธาตุไฟว่าหรือธาตุไฟก็เช่นผู้ที่เป็นโรคความดันสูงเดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะว่าจะ สามารถลดความดัน สูงได้หรือไม่ เอาละค่ะ กลับมาคุยกันต่อนะคะขิงเนี่ยบำรุงธาตุไฟ นะคะก็สามารถที่จะ ช่วย ลดคอเลสเตอรอลในตับได้ลดคอเลสเตอรอลในเลือด นะคะ แล้วก็หรือว่าลดในการบวมและการอักเสบของตับ ช่วยกระตุ้นกำหนัด แล้วก็ในตำรับยาทางอายุรเวทเนี่ย ส่วนมากจะใช้ขิง ในการลดการบวมและการอักเสบของตับอยู่แล้ว โดยเราสามารถใช้ขิงสดเนี่ยคั้นเอาแต่น้ำประมาณครึ่งถ้วยผสมน้ำผึ้ง30 กรัมหรือประมาณ6ช้อนแล้วก็อุ่นให้ร้อนก่อนรับประทาน นะคะ แล้วก็ช่วยขิงเนี่ยยังช่วยกำจัดพิษโดยการเพิ่มการไหลเวียนของเลือด ช่วยขับเสมหะ ถ้าเป็นอย่างตำรับจีน ก็ จะใช้ขิง ถ้าสำหรับคนที่ปวดหัว มากๆ ก็จะใช้ขิงเนี่ยเอามาวางไว้ที่ขมับ ก็อันนี้เป็นตำราของทางจีน หรือว่าบางครั้งเนี่ย อันนี้ยังตำราจีน ก็จะเอาขิงสดอมไว้ใต้ลิ้นก็จะช่วยแก้อาการกระวนกระวายแก้คลื่นไส้อาเจียนได้ดี แต่ชาวจีนทั่วไปเนี่ยจะรู้ดีว่าถ้าต้มขิงกับน้ำตาลอ้อยจะช่วยแก้หวัดได้ และอย่างที่บอกในตำราของ อินเดีย ก็ที่ว่าใช้ขิงลดการอักเสบแก้ปวดลดอาการบวมน้ำแล้วก็ยังใช้เป็นยากระตุ้นการย่อยอาหารเป็นยาช่วยย่อยช่วยขับลมในลำไส้ ช่วยกระตุ้น การกำหนัดช่วยระงับการคลื่นไส้อาเจียน แล้วก็ในทางอายุรเวทเนี่ยก็ ทางอินเดียเนี่ยอายุรเวทของประเทศอินเดียก็จะใช้ น้ำคั้นจากขิงผสมน้ำผึ้ง แล้วน้ำคั้นจากกระเทียมก็รักษาอาการ หอบหืด และก็ยังมีการใช้ขิงผงแห้งเนี่ยละลายน้ำอุ่น แล้วก็นำมาทาที่หน้าผากรักษาอาการปวดหัว ถ้าถามพี่นกนะคะ ว่าสรุปแล้วเป็นความดันสูงแล้วดื่มได้ไหม พี่นกก็จะตอบว่าดื่มได้ค่ะอาจจะเช่นวันละ1แก้ว แล้วคุณก็สามารถที่จะทดสอบตัวเองหรือวัดความดันด้วยตัวของคุณเอง ว่าความดันของคุณขึ้นสูงขึ้นหรือไม่ ในระยะเวลา2ชั่วโมง นะคะยังไงก็ลองทำดูนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ